Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากับการรีวิว skin นะ skin ที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือ skin ชิโรมุคุของเกอิชานั่นเองนะก็ skin นี้เป็น skin เก่าแล้วเนาะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาขายอีกรอบนึงนะ ฉันก็เลยซื้อมาเลยนะ ซื้อมาทั้งเครื่องประดับแล้วก็ซื้อมาทั้ง skin เลยนะ ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะก็จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันในเกมกันเลย มาทุกคนเกมเริ่มแล้วอุ้ยด่านนี้ก็เป็นด่านละครที่ไม่เคยหลับไหลนั่นเองกับ skin เกอิชา skin ชิโรมุคุที่กลับมาขายนั่นเองนะ ตอนนี้ฉันก็ซื้อทั้งเครื่องประดับแล้วก็ซื้อทั้ง skin เลยนะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะตอนนี้หูขึ้นแล้วอุ้ยเดี๋ยวเรามาพูดกันถึง skin นี้กันนิดหน่อยดีกว่าอ้าวแต่ด้านหน้ามีคนอ่ะเดี๋ยวพูดก่อนพูดเรื่อยๆก็คือ skin นี้มันเป็น skin เก่าแล้วเนาะแบบผ่านมา4 ปีแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งกลับมาขายแล้วฉันก็เพิ่งซื้อ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนซื้ออยู่หรือเปล่านะใครที่ซื้อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะแล้วตัวนี้คืออีเก๋เปิดวาร์ปอลังการมาเอาพุ่งติดแกก็คือแบบไม่ได้จับเกชานานมากนะถ้าเล่นแบบ ก็ต้อง sorry ขออภัยด้วยพอดีแบบ ไม่ค่อยได้แตะตัวเนี้ยแกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะหลังจากที่นางปรับ ตั้งแต่มาบินผีเสื้อเนี่ยนะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบโอ้ยฉันกลัวไม้เกชากลัวไม้โอ้โห มาอีเกมให้ฟาดหนกแตกมาฟาดหนกแตกฟาดโอ้ยไม่โดนจิ้งเลิศจิ้มหนกอีเก๋ได้แล้วจ้าอะไรนะสำรวจแร่อย่ามาเสือกค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราสองคน ขี้เสือกจังเลยไม่ชอบอย่ามายุ่ง มาเก๋จะไปไหนเอายืนนิ่งๆยืนนิ่งๆทำไมล่ะคะอีหนูตาย เลิศทุกคนจะบอกว่าตานี้ฉันเล่นมา เป็นตาที่10ที่800-900หลายตามากก็คือแบบ เหนื่อยค่ะพูดคำเดียวว่าเหนื่อย ก็คือแบบตานี้ขอเสมอก็พอใจแล้วไม่ต้องชนะก็ได้อีดอกกูเล่นเมื่อไหร่แพ้ตลอดเลยอะฮือทุกคนให้อภัยฉันด้วยแต่คือแบบตานี้คือเกมเร็วอยู่นะมีโอกาสชนะอ้อย ตลอด ไม่ชอบนะสำรวจแรกทุกคน ตั้งแต่มันแจก skin นี้ก็มีแต่คนเล่นเพียบเลย สำหรับโอ้นั่นมันใครมาช่วยอ่ะโอ้โหผู้อย่างรู้มาช่วย skin สวยอยู่นะเนี่ยเลิศจะไม่ตีนกเธอหรอกจ้ะอีหนูอย่างมันเนาะบิงยัดเลิศ นกอีเก๋หักละหนึ่ง มาเจอจับนั่งเป็นเฟสที่สองเลิศเลิศ อันนั้นไงมาอีกแล้วโอ้ยวางก่อนเอามาจีอุ้ย พวกนี้มันพุ่งเก่ง นางพุ่งผีเก่ง เดี๋ยวเจอฉันพุ่งไกลกว่า มาเริ่ม เดี๋ยวเอาผีเสื้อไว้ หน้าเก้าอี้นางด้วยไหม ไม่ต้องก็ได้ มาอยู่ไหนนักสำรวจแร่อ้าว หนักอยู่ตรงนี้เองเหรอ เจอ ฟาดโหนก อีเก๋ไปไหน อ้าว อีเก๋หนูมาจุกตรงนี้มันตายได้นะ ตายได้นะ มาเจอเลย อะไรนะสำรวจแร่อย่าไม่มีแม่เหล็กก็อย่ามามั่น ไม่มีแม่อย่ามามั่นถึงมีก็มั่นก็ไม่ต้องมั่น เลิศนะตานี้แต่รู้สึกว่าเครื่องรู้สึกว่าจะเร็ว อ๋อมีนักสำรวจนั่นเองนะก็ว่าเครื่องมันเร็วแปลกๆโอ้ยเฮ้ยว่าเกมยากเลยสิอีดอกโอ้โห เจอตัวปั่น อุตส่าห์เล่นดีแล้วเจอตัวปั่นแบบนี้ก็งานยากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วคืออะไรมาอืดๆตรงนี้ ใครโผล่ตัวออกมาเหมือนจะไม่เอาไม่มาตรงนี้ด้วยมาพุ่งผีกลับเลย ใครน่ะมาอืดๆตรงนี้นักสำรวจหรือเปล่าหรือว่าผู้อย่างรู้ เผยตัวตน เอาสรุปอยู่ไหนวะหาไม่เจอ งงอ้าวเอาอยู่นี่ไงเอาใครเนี่ย งงโอ้ยนักสำรวจจริงด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวเดิมต่อนั่นเองเอาข้ามมาอะไรโอ้ยตีไม่ทันแต่ก็ต้องทันแล้วเลิศ มามันนั่งเป็นเฟสที่2รอบนี้ผู้อย่างรู้น่าจะมาช่วยเราเห็นเครื่องด้านหน้านู้นสั่นแรงมากนะ อลังการเวอร์ตอนนี้เครื่องน่าจะใกล้เสร็จกันหมดแล้วแหละ อีกเครื่องเดียวเอง ตอนนี้ชนะ ฉันไม่เห็นวี่แววชนะเลยเดี๋ยวมาพังไม้ตรงนี้ก่อนเผื่อแบบเซอร์เขากลับมาจูกตรงนี้ จะได้ไม่ลำบากตัวเองในอนาคตนะแล้วหูขึ้นแล้วนะเดี๋ยวพุ่งกลับเลย ไหนอยู่ไหน เหมือนจะยังไม่มาอ้าวมาแล้วไงงั้นผู้อย่างรู้นั่นพุ่งอีกแล้วงงมากเวลาพุ่งตัวนี้แล้วฉันตีไม่โดนตลอดเลย วิเศษวิโสอะไรนักหนาฮะอีพุ่งผีเนี่ย มันมีวิเศษกับพุ่งผีของฉันตรงไหน นานแล้วนักสำรวจแร่เจอกัน เจอโอ๊ย ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มลนละ กลับมาให้ตีเร็วอยากชนะไม่ขี้เกียจเล่นแล้วอี ฉันเหนื่อย กลับมาให้ตี กูเหนื่อยโว้ยกับยีเล่นเกชาเนี่ยโอ้ยเหนื่อย แต่ก็ซื้อ skin มาเล่นเราก็ต้องเล่นโอ้ยเครื่องจูบอีดอกท้อ โอ้ยศรัทธาไม่มีทอกูทอแล้วค่ะ โอ้ยเจอกูโอ้ย บิงตีอ๋อไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยชิบหายละ ฉันว่าตอนนี้เต็มที่เสมอแหละดีไม่ดีชนะด้วยอีดอก อีดักจรวดแล้วกลับมาให้กูตีเหอะขอร้อง รอด เป็นบุญนะเปลี่ยนเป็น teleport ด่วนเผื่อว่าไปทางนู้นทันแต่ดูตรงแล้วไม่น่าทัน น่าจะเปิดหนีกันออกไปหมดแล้วแหละ นะ โอเคแต่ต่อเมื่อเขายังไม่ออกเราก็ยังมีความหวังเราก็จะบินไป ทำหน้าที่ให้เต็มที่ค่ะทุกคน พวกผี อ้าวออกกันไปหมดแล้วอีดอกกำลังพุ่งมาพอดีเลย โอ้ย เหนื่อยค่ะพูดคำเดียวเลยว่าเหนื่อย ได้เกอิชาเมื่อไหร่เหนื่อย ก็สำหรับ ทุกคนคิดยังไงกับ skin ชิโรมุคุบ้างนะแล้วมีใครซื้อบ้างเนาะการกลับมาของนางครั้งนี้นะก็เป็น skin ที่เก่ามากๆเลยเนาะเป็นยุคแรกๆของไอเดนเลยแหละนะ skin นี้ ก็ใครที่ชอบเห็นชอบเห็นเลยล่ะใครที่ชอบ skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือว่าใครที่ซื้อ skin แล้วหรือว่าเคยซื้อมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะ ว่าแบบ เป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงกับ skin นี้นะแล้วก็ใครที่สามารถแนะนำการเล่นเกอิชาของฉันได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฉันอ่านของทุกคนนะ นั่นน่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฉันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย